นาย หายไปไหนมาคืนนั้นน่ะ
พวกมึงคือน้องรักของกู
คิดถึงนายครับ
พวกมึงคือน้องรักของกู
คุณที่ยังไม่ทิ้งพวกผมจะอยู่กับนายไปตลอดเลยครับ
นะ ขอบคุณมาก
ครับนาย
ที่รักบริษัทนี้
ครับนายครับ
บริษัทเราเนี่ย
ครับ
มันใจแลกใจเว้ย
ครับผม
นะ
คนที่ผมรักมากที่สุด
ไอ้บอลไอ้เหี้ยน้องนี่อนายืนดู
นอน
เปิดตูดอะไรอีกอะพี่อยู่ในเรื่องดิ
นายไม่พูด
คุณรักผมไง
ครับ
คุณบอกให้ผมหยุดเมาใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เมาแล้วนาย
ผมหยุดแล้ว
ครับผม
เฮ้ยขอบคุณนะเว้ยแจ๊ด
กระเช้าผมวางไว้ให้ตรงโต๊ะออฟฟิศแล้วครับ ห้องบอสนะครับกระเช้า
กระเช้า
ครับผมให้นายได้กินแบบเครื่องแบบชูกำลังอะไรจะได้มี
ได้
ทำงาน
มึงคือน้องกูมึงจำเอาไว้นะใจแลกใจ
ครับ ครับ
บริษัทนี้แม่ง
ครับครับพี่ตุลผมว่า
มึงคือน้องกู
ครับ
คือน้องกู มีอะไรให้กูช่วยเหลือมึงทุกเรื่องบริษัทนี้แม่งใจแลกใจเว้ยไอ้ช่วยเดี๋ยวว่าทีหลัง
ผมถามนายนิดเดียวไม่ถามเยอะ นายหายไปไหนมาที่ดูไบครับ
กูจะไล่มึงออกคนแรก
อยากรู้
มึงเล่นกันที่นี่มึงก็ฮากันไปแต่พอกูกลับถึงที่บ้านกูเศร้า
ผมก็เต้นกันเยวเยวเยว เงินก็ได้เท่ากันผมก็เต้นกันเยวเยวเยวสองคนตั้งแต่หัวโชว์นายก็ออกผมก็เปิดตัวนายนายออกมาแป๊บเดียวนายแค่โดดีดง พอโดดีดงปุ๊บอ้าวไอสัตว์สิงโตหายไปไหนละ
สิงโตล่าเหยื่อ
สิงโตนำนวด